ส่วนเทคนิคนะคะก็จะเห็นว่าเมื่อวันศุกร์เนี่ยดัชนีเปิดต่ำนะคะแต่ว่ายังไม่หลุด อี เอ็ม เอ สิบ วันนะคะก่อนที่จะดีดตัวขึ้นมานะคะทำให้กราฟ หกสิบ หกสิบ นาทีเนี่ยดูแล้วยังไม่มีอะไรเสียหายมากนักนะคะแต่ก็อาจมีความเสี่ยงทางลงมากขึ้นนะคะจากกรอบใหม่นะคะที่เริ่มทำ high และ low ที่ต่ำลงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเก็งกำไรเนี่ยถึงยังสามารถทำได้ก็ควรจะวางจุดถอยทันทีที่ผิดทางที่ผิดทางนะคะแนวรับวันนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วก็ต้าน หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ ถึง หนึ่งห้าเจ็ดห้า นะคะ Stock View นะคะตัวแรกเป็นตัว ที พี ไอ พี แอล นะคะตัวนี้เนี่ยดีดตัวขึ้นจากแนวรับ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า วันนะคะแรงทั้งราคาแล้วก็ volume นะคะพร้อมกับเครื่องมือทางเทคนิคที่ทยอยกันกลับมาส่งสัญญาณซื้อนะคะก็คาดว่าจะดีดตัวขึ้นทดสอบ high ก่อนหน้าได้นะคะก็เป็นช่วงแนวต้านประมาณ สิบหกจุดเจ็ด ถึง สิบเจ็ด บาท รับ สิบหก บาท แล้วก็ cut loss สิบห้าจุดแปด นะคะ ถัดมาเป็น ซี เค พี นะคะตัวนี้เนี่ยใช้เวลาสร้างฐานมาตั้งแต่กลางเดือนก่อนนะคะตอนนี้ได้สัญญาณซื้อชัดเจนแล้วจากเครื่องมือระยะสั้นแล้วก็มีแรงซื้อที่หนาแน่นคาดว่าราคาเนี่ยจะเดินหน้าต่อไปได้นะคะแนวรับจะอยู่ที่ สิบหก บาท แนวต้าน สิบหกจุดแปด กับ สิบเจ็ดจุดสอง นะคะ แล้วก็ cut loss ที่ สิบห้าจุดแปด ตัวสุดท้ายเป็น Syntec นะคะ Syntec เนี่ยก็ถือว่าน่ารุ้นสั้นๆนะคะสำหรับการดีดตัวขึ้นทดสอบแนวต้านเดิมบริเวณ สอง สองบาทสี่สิบสอง สตางค์นะคะ ประมาณ สองบาทสี่สิบสอง ถึง สองบาทสี่สิบหก นะคะตามสัญญาณฟื้นตัวจากเครื่องมือแล้วก็แรงซื้อที่เริ่มไหลเข้ามาหนุนหลังจากที่ราคาเนี่ยยืน อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า วันได้นะคะแล้วก็เทรนหลักเนี่ยก็ค่อนข้างแข็งแรงนะคะโดยที่แนวรับก็จะอยู่ที่ สองบาทสามสิบ นะคะ cut loss ที่ สองบาทยี่สิบหก ค่ะปิดประชุมในส่วนเทคนิค